มาเลยอ้วน มึงต้องชดใช้ค่าเฮลิคอปเตอร์ มันนี่ โอ้โห จะโกงไปไหนเนี่ย นี่ไงเปิดมาไม่ต้องพูดต้องจายิงถังก่อนเลยครับ ยิง ยิงอย่างเดียว ยิงจุกยิงจุก มาหันไปยิง เฮ้ย ปล่อย missile มา หลบ หลบ โอ้โหแล้ว มันเดินข้างให้ช้าจังอะ เออ โดนไปที reload สวย ยิงหัว ยิง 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 พยายามเน้นหัว พยายามเน้นหัว เฮ้ย reload สวย เอามันมา เอามันใกล้ถัง ยิง โอ้โห ไม่โดนอีกเปลืองอีก โอ้โธ่ อุ้ยมันยิงใส่ตัวเอง โอ้โห โดนนะ ถือว่าโดนอยู่นะ เออ เฮ้ย หนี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  มันปากงจักไว้เมื่อกี้ เอาละ เหลือถังนึง เหลือถังนึง ใช้เกิดประโยชน์ มานี่มานี่มานี่ วิ่งยิงก็ตายแล้วเนี่ย ตายซะ What is this? Look at that! Wow! พอต่อมือเข้าใช้